ความกลัวมักมาพร้อมความเลือนลางของสติเพราะยามใดที่ความกลัวครอบงำสติก็จะเลือนหายไปยิ่งขาสติก็ไร้ซึ่งปัญญาดังคำกล่าวที่ว่าสติมาปัญญาเกิดสติไม่มาปัญญาไม่มีสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง fbmovie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า h ั s ชฆ่าเธอให้งเงียบสนิทหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกด like, ไลค์ซับสไครป์เป็นกำลังใจกับพวกเราด และไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้งแฟนเพจ Facebook และอ n s t a า r กรมไม่รอช้าเรามาเปิดเดอนกันที่แมดดี้เธอเป็นนักเขียนที่มีผลงานยอดเยี่ยมและณนะตอนนี้เธอก็ได้มาพักต่างอากาศเพื่อสร้างบรรยากาศในการเขียนหนังสือเธอพักอยู่ที่นี่ตามลาพังในป่าท,ที่เต็มไปด้วยความสงบแต่ถึงแม้จะสงบเพียงใดเธอก็ไม่ได้ยินเนื่องจากเธอนั้นหูหนวกและเป็นใบตั้งแต่เกิดแต่ด้วยบรรยากาศที่ร่มรื่นก็ทําให้เธอผุดไอเดียในการ สร้างสรรค์ผลงานอันวิเศษสําหรับหนังสือที่เธอสรรสร้างถึงแม้เมดดี้จะมาอย่างโดดเดี่ยวและเดียวดายแต่ใช่ว่าเธอจะไม่มีเพื่อนเนื่องจากยังมีซาร่าคนค้างบ้านที่คอยมาแวะเวียนแถมซาร่ายังชอบใจกับผลงานของเธออีกซาร่าลงทุนไปเรียนภาษามือถึงแม้จะรู้ว่าเมดดี้อ่านปากคนได้แต่เธอก็อยากเรียนรู้วิธีใหม่ๆอยากรู้จักกับเมดดี้มากขึ้นระหว่างที่ทั้งสองสนทนาอยู่นั้นจูๆ่ๆสัญญาณไฟไม้ก็ได้ดังซาร่าบอก เมดดี้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมดดี้ก็รีบกลับเขาไปบ้านเธอลืมปิดเตาอบทําให้มื้อเย็นไหมอดแดกเลยซะทีเดียวถ้าเป็นคนทั่วไปสัญญาณแจ้งเตือนดังขนาดนั้นก็คงได้ยินแต่สําหรับเมดดี้เธอไม่ได้ยินเสียงแต่เธอสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนเลยต้องเปิดเสียงสัญญาณให้ดังกว่าปกติเพื่อจะสัมผัสคลื่นเสียงผ่านแรงสั่นสะเทือนที่แผ่คลื่นมาในอากาศซาร่าเห็นว่าเมดดี้ไม่มีข้าวกินเลยชวนไปกินข้าวที่บ้านไหมจอนสามีฉันคง ไม่ว่าอะไรหรอกเมดดี้ก็ตอบว่าไม่เป็นไรฉันมีงานต้องทำนะ่ะไว้วันหลังละกันและสาราก็ได้บอกลาหลังจากที่สาราจากไปเมดดี้ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูปรากฏเห็นอีกหนึ่งข้อความชื่อเครกมาบ่นว่าคิดถึงแต่เธอก็เมินเฉยกับข้อความนั้นเนื่องจากอยากมีสมาธิในการทำงานระหว่างทำงานความคิดในสมองเธอตีไปหมดมันเหมือนมีใครบางคนมากระซิบเรื่องราวให้เธอเขียนหนังสือของเธอขึ้นมาและหนึ่งเสียงที่ดังชัดคือ ให้ตอบข้อความของแคร็กซะซึ่งเธอก็เปิดเฟซไทม์เพื่อโทรไปหาแคร็กจริงๆแต่ก็ยังลังเลใจว่าควรจะคุยกับเขาไหมหรือตัดสายทิ้งและไม่นานแคร็กก็ได้โทรกลับมาหาเธอแต่เธอก็ไม่กล้ารับสายที่ว่ากลับมาล้างจานที่ห้องครัวดีกว่าจังหวะนั้นเองสาราก็ได้วิ่งมาที่บ้านเธอเพื่อขอความช่วยเหลือสาราตะโกนเรียกหาเธอแต่เมดินันไม่ได้ยินและแล้วสาราก็โดนบุคคลปริศนาใช้มีดแทงจ้วงแล้วจ้วงเล่าจนเธอ ถึงแก่ชีวิตโดยที่เมดดี้ไม่รับรู้เลยว่าสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นข้างๆตัวเธอเจ้าคาตะกรเวน,นั่นอย่างปนเปลี่ยนรอบบ้านของเธอสังเกตการแอบมองดูอยู่ห่างๆในขณะที่เมดดี้ทำงานสายเรียกเข้าก็ได้ดังอีกครั้งคนที่โทรมาไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นคือแม็กน้องสาวของเธอเองทั้งสองได้พบปะพูดคุยกันแมกใช้ภาษามือได้ทําให้การสื่อสารเป็นไปอย่างราบรื่นเมดดี้เองถึงน้องจะไม่ใช้ภาษามือเธอก็อา ปากไดด้อยู่ีทั้งสองได้พูดคุยกันแม้งอ่ะบนหาพี่เมื่อไร่จะกลับบ้านยังคิดตอนจบของเรื่องไม่ออกอีกหรอรู้ไหมว่าคนที่บ้านเป็นห่วงพี่นะอยู่คนเดียวถึงแม้จะมีสมาธิก็ตามแต่มันก็อันตรายแมดดี้ก็บอกกับน้องว่าอีกไม่นานหรอกเขียนจนมาถึงตอนจบแล้วแต่พี่ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะให้หนังสือของพี่จบยังไงพี่คิดตอนจบไว้เจแบบหนะ้าตอนนี้ยังเลือกไม่ถูกว่าจะเอาอันไหนเพลอๆเพอ,อาจจะมีแบบที่8หรือแบบที่9กก็เป็นได้ ระหว่างที่สองพี่น้องสนทนานกันอยู่นั้นเจ้าคาตะกรหน้ากากาขาวก็อแอบมาฟังอยู่ใกล้ๆก่อนจะย่องมาขโมยมือถือของเมดดี้ไปน้องสาวที่เห็นการเคลื่อนไหวในบ้านได้ถามกับเมดดี้ว่าเธออยู่กับใครเมดดี้ก็ตอบคงจะเป็นเจ้าแมวมั้งมันคงหิวแหละเดี๋ยวพี่ไปให้อาหารมันก่อนบายๆจ่าน้องรักไว้คุยกันเมดดี้ได้มาหยิบจานอาหารของเจ้าแมวเคาะจานให้เกิดเสียงดังเพื่อเรียกเจ้าแมวเข้ามาหาแต่หาทั่วบ้านก็ไม่เจอเม รัวไปเล่นที่ไหนหวางจานข้าวไว้ที่นี่ละกันกลับไปทำงานต่อเมื่อเธอเปิดแมคบุ๊กก็เจอข้อความที่มาจากโทรศัพท์เมื่อเปิดข้อความดูก็ต้องผวาเนื่องจากข้อความที่ส่งมาคือมีใครบางคนแอบถ่ายเธอและใช้มือถือเธอในการส่งข้อความเธอรู้ตัวดีว่าณนะตอนนี้ไม่ปลอดภัยเมื่อมองไปนอกบ้านก็เจอกับใครคนหนึ่งที่แบกหน้าไมายอยู่ด้านหลังสวมหน้ากากสีขาวกำลังจ้องมองมาที่เธอมันได้เดินเข้ามาใกล้ประตูเพื่อจะบก เข้ามาแต่แมดดี้ก็สามารถล็อกประตูได้ทันล็อกประตูทุกบานเพื่อไม่ให้มันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าบ้านหน้าต่างหรือประตูหลังบ้านก็ตามแมดดี้จ้องมองมันในขณะเดียวกันมันก็จ้องมองมาที่เธอแมดดี้เดินไปหา Macbook Perfect Time โทรขอความช่วยเหลือแต่แล้วจูุ่ๆไฟในบ้านก็ได้ดับเนื่องจากไอหน้ากากขาวได้ปิดเครื่องปั่นไฟที่อยู่นอกบ้านเมื่อไม่มีไฟ WiFi ก็ใช้งานไม่ได้แม c บุ๊กที่ไม่มีอินเทอร์เน ก็ไร้ประโยชน์ในการขอความช่วยเหลือเธอเลยลองเช็คดูว่าพอมี w i f i อื่นไหมปรากฏว่ามันมี w i f i ของจอนและซาร่าอยู่ด้วยแต่คำถามคือเธอไม่มีพาสเวิร์ดเลยไม่อาจใช้อินเทอร์เน็ตได้ในขณะเดียวกันมือถือในมือไอ้หนกากากขาวก็ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้เช่นกันไอ้หน้ากากขาวนั่นได้จ้องมองมาที่เธอมันได้หยิบมีดที่แปลกเปื้อนไปด้วยเลือดพยายามกรีดกระจกอย่างช้าๆแต่นั่นเป็นเพียงแค่การคู่ก่อนที่มันจะดิ่งไป ที่รถของเมดดี้กรีดยางรถของเธอทีละเส้นทีละเส้นต่อหน้าต่อตาเธอสิ่งที่มันทําไม่ต่างอะไรกับสงครามทางจิตวิทยาเพื่อหลอกหลอนให้เมดดี้กลัวซึ่งมันก็ทําสําเร็จจริงๆเมดดี้ได้คว้าไฟฉายและพยายามหาอุปกรณ์ต่างๆสิ่งที่เธอคว้าได้คลิปสติกเธอเลยเดินไปที่กระจกเขียนข้อความหนึ่งไปว่าไม่บอกไม่เห็นหน้าและแฟนฉันกาลังจะมาก่อนจะใช้ไฟฉายส่องไปที่กระจกเพื่อส่งสัญญาให้คนนั้นนอกมาอ่านข้อความและ เมื่อมันมาอา่านแทนที่มันจะหนีไปเนื่องจากเมดดี้ไม่เห็นหน้ามันกลับถอดหน้ากากแล้วบอกกับเมดดี้ว่าทีนี้ก็เห็นได้ชัดแล้วสิเธออ่านปากออกใช่ไหมถ้าใช่พยักหน้าแมคดี้ก็พยักหน้าโต้อตอบกับมันและข้อความสุดท้ายที่บอกว่าแฟนก่นจะมาฉันแอบฟังทุกประโยคที่เธอคุยกับน้องสาวเธออยู่คนเดียวและเธอก็ไม่มีแฟนฉันพูดถูกไหมเมดดี้ไม่อาจโกหกได้เนื่องจากมันแอบฟังเธอมาตลอดโอ้ไม่สาวน ไม่ต้องมาโกหกฉันเข้าใจนะถ้าเข้าใจก็ฟังในสิ่งที่ฉันพูดฉันจะเข้าไปเมื่อไหร่เวลาไหนก็ได้ที่ฉันต้องการแต่ไม่ใช่เวลานี้มันยังไม่ใช่เวลาอันสมควรฉันแค่อยากเล่นสนุกมาเล่นกันสิรับรองสนุกแน่และมันก็เดินหนีไปในความมืดทิ้งให้เมดดี้ต้องคิดว่าควรทํายังไงเมดดี้คลําหาอาวุธทุกสิ่งอย่างที่พอจับคว้าได้จนมาเจอกับคอนในตู้และเธอก็ตัดสินใจใช้ห้องนอนในการปักหลักเป็นป้อมปร ใช้ทุกสิ่งอย่างในการปิดบังประตูและเฝ้าระวังเพื่อไม่ให้มันเข้ามาเวลาผ่านล่วงเลยไปจนเสียงเคาะประตูก็ได้ดังแมดดี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงแต่เธอสัมผัสได้จากแรงสั่นสะเทือนที่มาจากผนงังและเมื่อมองไปที่ต้นตอก็ต้องตกใจซาร่าในสภาพที่แปลกเปื้อนไปด้วยเลือดถูกเจ้าเวทน,นั่นใช้เป็นหุ่นเชิดในการขู่เข็นให้เธอกลัวซึ่งนั่นก็ทําให้เธอจิตตกมากยิ่งขึ้นสภา,าพซาร่าเอาซะเธอใจสลายความ ตายของเธออยู่เบื้องหน้าแต่แล้วในความสับสนและมึนงงเธอก็นึกออกว่าซาร่าเองก็มีโทรศพัพท์เธอเก็บเอาไว้ที่กระเป๋าหลังด้วยเหตุน,นี้เมดดี้เลยสร้างแผนเธอไปหยิบกุญแจรถกดสวิตช์เปิดไฟสัญญาณเตือนหลอกล่อความสนใจของเจ้านั่นไปที่รถทันทีที่มันไปเธอก็แอบเปิดหน้าต่างเพื่อมาคลำหามือถือในตัวซาร่าคลำหาอยู่นานจนเจ้านั่นกลับมาเธอรีบนำตัวเข้ามาในบ้านและปิดหน้าต่างอย่างไวแต่เจ้าเวน,าน่านก็ ใช้มือมาบังประตูเอาไว้แรงของเธอไม่อาจต่อสู้กับแรงชายชกันในเมื่ออยากเข้ามานักใช่ไหมงั้นรับคอนนิไปซาร่าเหวีย่ยงคอนใส่แขนมันจนมันต้องร้องอุดอวยคอนได้ปักเข้าที่แขนของมันสร้างบาดแผลให้มันไม่น้อยแต่มันก็ยังใจเย็นรีบหาผ้ามาพันแผลก่อนจะโชว์มือถือของซาร่าตอนนี้มันอยู่ในมือฉันแล้วแถมยังเล่นกับศพซาร่าอีกโดยการดึงตั๊มหูมาเชยชมเพื่อแสดงในยะว่าเดี๋ยวเธอก็ ต้องเป็นแบบนี้การขู่ให้กลัวหลายรอบดูเหมือนจะทําให้เธอมีผมคุ้มกันเธอต่อกอดกับความกลัวโดวยใช้ความเงียบเข้าคมพยายามจับจ้องมองไปที่มันและหาโอากาสในการหลบหนีทันทีที่มันอยู่หน้าบ้านเธอก็ละเลาะไปที่หลังบ้านเปิดประตูและไปซ่อนตัวที่ใต้ถุนหาโอกาสเหมาะเหมาะและสับดีนแตกพอคิดว่าจะรอดแต่ในขณะนั้นจู่ๆลูกดอกก็ลอยและเลี้ยวผ่านหัวคนร้ายมันเห็นตัวเธอได้ทันวิ่งต่อไปของไร้ซึ่งจุดหมายที่ หลบซ่อนก็ไม่มีเลยจำใจวิ่งกลับเข้าบ้านในซิววินาทีไอเวนั่นกำลังขึ้นลำหน้าไม้เพื่อยิงนัดต่อไปโชคดีที่แมดดี้ปิดประตูทันมิชนะลูกดอกนี้คงปักหัวเธอเป็นแน่แท้เมื่อลองหนีออกจากชั้นล่างไม่ได้ผลงั้นก็ลองทางหลังคาดูสิเธอปีนหน้าต่างเพื่อขึ้นไปบนหลังคาเปิดไฟฉายและโยนเข้าไปในป่าใช้ไฟในการหลอกล่อให้มันเดินไปหาไฟส่วนเธอก็พยายามปีนไปอย่างช้าชา้าอีกนิดเดียวจะถึงพื้น แต่แล้วลูกดอกก็ได้ผลพุ่งเข้าใส่ขาเธอแมดดี้เลยต้องปีนขึ้นมาชั้นบนก่อนจะโดนยิงนัดถัดไปคนร้ายก็ปีนป่ายขึ้นมาเพื่อมาจากกัดการกับเธอแต่ทันทีที่มันขึ้นมาได้แมดดี้ก็คว้าหน้าไม้ของมันมาและพยายามขึ้นลำแต่การจะขึ้นลำมันก็ยากเหลือเกินไม่มีเวลาคงตง้องหนีก่อนเธอเดินกลับไปที่ห้องปีนป่ายเข้าหน้าต่างอย่างดีที่สามารถล็อกประตูได้ทันแมดดีก้กระเสือกกระสนทำแผลให้กับตัวเองตั้งใจให้ แร่งตั้งสติให้มัน่นเราต้องรอดให้ได้เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยเธอก็มาเรียนรู้การใช้หน้าไม้ไม่แปลกใจเลยที่เธอพยายามทำเมื่อกี้ไม่ได้ผลเนื่องจากหน้าไม้นี้ต้องใช้เท้ายันและใช้มือดึงคันศรถึงจะขึ้นลำได้แต่สายทำไมมันแน่นเหลือเกินดึงเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นสักทีคนร้ายมันก็ได้มาแอบมองเธอผ่านกระจกและบ่นในใจว่ามันไม่ง่ายหรอกที่จะใช้อาวุธนี้ในขณะนั้นขณะที่ความหวังของแมดดี้เริ่มเลื่อนลาง หายไปจังหวะนั้นจอร์ดสามีของสาราก็ได้มาเคาะประตูเขามาตามหาภรรยาติดต่อไม่ได้ไม่รู้าหายไปไหนไอ้เจ้าคนร้ายมอง,มองเห็นจอร์ดเลยสวมบทบาทเป็นตำรวจยาขยับยกมือขึ้นวางมือไว้บนหัวขอเนี่ยต,ตรวจคน้นขอดูบัตรประชาชนหน่อยโดยการสแสดงที่แนบเนียนจอร์ดก็เข้าใจว่านายคนนี้เป็นตำรวจจริงๆและนายคนนี้ก็แอบอ้างว่าเขาได้รับแจ้งเหตุฉุกเฉินมาจากบ้านหลังนี้เมื่อมาถึงเขาก็โดนใครบางคนทำร้ายขโมวยวิทยุปืนโทราศัพท์ รวมถึงบัตรประจําตัวผมไปโทษทีลักษณะเหมือนคุณเลยทําให้ผมเข้าใจผิดนี่คุณรู้จักกับเจ้าของบ้านใช่ไหมรู้ไหมว่าเธอคือใครผมมาก็ไม่เจอใครเลยคนร้ายการตีบทบาทอย่างแนบเนียนและขอโทรศัพท์จากจอนอ้างว่าจะขอความช่วยเหลือเมื่อได้โทรศัพท์เขาก็ทําท่าทีโถแจ้งหัวหน้าบอกให้มาตามพิกัดนูนนี่นั่นเมื่อคุยเสร็จเขาก็ตีเนียนนำโทรศัพท์นั้นยัดใส่กระเป๋าของตัวเองแต่จอนก็ขอนี่คุณโทรศัพท์ผมขอคือ ไได้ไหมตำรวจปลอมก็ขอโทษ sorry bro ผมลืมตัวไปหน่อยจังหวะที่เขาลุวงมือถือออกมาจากกระเป๋ายังมีบางสิ่งที่ออกมาด้วยนั่นคือต้มหูของซาร่าจอรนได้เห็นมันตกอยู่บนพื้นเลยเริ่มลังเลใจว่านายคนนี้มีอะไรท่าแม่งท่าแม่งอ้างว่าเป็นตำรวจแต่ก็อยู่นอกเครื่องแบบมือก็มีบาดแผลเลือดไหลแถมยังมีต้มหูของเมียเราอีกจอเลยกคว้าก้อนหินเพื่อฉวยโอกาสในการฟาดหัวมันพอคิดว่ามันไม่ใช่ตำรวจแน่จังหวะกำลังพอมอมัน กำลังหันหลังให้จอนกำลังจะง,ง้างมือแต่แล้วก็มีเสียงเคาะประตูดังมาจากในบ้านเมดดี้เคาะประตูเพื่อขอความช่วยเหลือทันทีที่จอนละสายตาจากคนร้ายก็มีมีปริศนาจ้วงแทงมาที่คอหอยเขานั่นก็เพราะนายตำรวจปลอมผู้นี้ก็หาจังหวะในการจัดการเขาพอดีขอบคุณนะแม่สาวน้อยที่สร้างจังหวะให้ฉันจ้วงแทงฉันคงไม่กล้าต่อสู้กับนายคนนี้ตามลำพังหรอกมันช่างตัวใหญ่และกำยำถึงแม้จอนจะโดนจ้วงแทงแต่เขาก็พยายามต่อสู้ก่อนจะสิ้นลมหายใจ ได้่วงเวลาคนร้ายเอาไว้และบอกให้กับแบกดี้ที่อยู่ในบ้านว่าวิง่งวิ่งซะแมดดี้ได้อ่านปากของจอนก็พอรู้ว่าเธอต้องวิง่งเธอเลยตัดสินใจวิ่งออกไปอย่างสุดกำลังด้วยขาที่กระเพาของเธอแต่แล้วก็โดนคนร้ายจับและฆ่าในที่สุดโชคยังดีที่หมั่นเป็นแค่ความคิดในสมองของแมดดี้เท่านั้นเธอแค่จำลองสถานการณ์ในหัวว่าถ้าออกไปจะเป็นยังไงความคิดในหัวของเธอตอนนี้ปนเปียนไปมามีแผนมากมายใ,ให้เธอทำมีตอนจบให้เธอเลือก เธอเหมือนกันกบปรึกษาตัวเองในร่างเงาว่าควรจะทำเยี่างไรดีจะวิ่งออกไปจะหลบซ่อนห้องนอนห้องน้ําห้องใต้หลังคาหรือห้องใต้ดินจะออกไปเปิดเครื่องปั่นไฟเพื่อเชื่อมต่อ Wi ไ FI ไ,ไหมเครื่องปั่นไฟพังไปหรือเปล่าจะวิ่งออกไปก็ไม่รอดแน่จะซ่อนอยู่ในนี้จะซ่อนได้อีกกี่น้ําทุกหนทางล้วนแล้วแต่มีความเสี่ยงจนท้ายที่สุดเธอก็บรรลุว่าควรทำเยี่างไรคนร้ายตอนนี้ได้เหลือมมองเห็นเจ้าแมวน้อยและคิดว่าจะใช้เจ้าแมวนี้ในการคูเข็นเมดด ่ตอไปแต่ไม่ทันที่เขาจะลงมือก็มีลูกดอกบักเข้ามาที่หน้าอกแต่ดาเมจของมันยังไม่รุนแรงเนื่องจากไม่ได้โดนหัวใจคนร้ายเดินมาหาเมดดี้อย่างใจเย็นส่วนเมดดี้ก็รีบบรรจุกระสุนนัดต,ต่อไปรีบหนีกลับเข้าบ้านดีกว่าด้วยความที่ไม่ระวังเธอทําลูกดอกตกเมื่อเอื้อมมือไปขวาก็โดนประตูหนีบอย่างจังคนร้ายทําร้ายเธออย่างทารุณมือขวาของเธอใช้การไม่ได้แล้วแถมหน้าไม้ตอนนี้ก็ไม่มีลูกดอกลงเหลืออยู่เธอแทบจะกิ ร้องออกมาแต่เธอไม่มีน้ำเสียงที่เปล่งออกมาจากลำคอได้แต่ดิ้นทุรนทุรายอยู่บนพื้นอย่างทุกข์ทนทรมานจังหวะนี้เป็นใครก็ต้องยอมแพ้แต่แมดดี้ไม่เธอจะไม่แสดงความอ่อนแอเธอใช้นิ้วที่ปื้นเลือดของเธอเขียนตัวอักษรไว้ที่กระจกทำสิไอ้ขี k ้ขาดเธอเขียนและเย้ยมันทำให้คนร้ายโกรธคนร้ายเลยไปหาอาวุธมาเพื่อทุบกระจกกระจกคงทวงเวลาได้ไม่นานเธอเลยเปิดแม c บุ๊ k เพื่อทิ้งได้ยิ่งไม่เสร็จเอาไว้เพศชายส่วน ตาสีเขียวผมสีน้ำตาลรอยสักตรงซอกคอสลักไว้ว่าพ่อรักกับแม่เธอเขียนทุกอย่างที่พอจดจำก่อนจะคว้ามีดและไปหลบซ่อนตัวในห้องน้ำรอคอยเพื่อให้มันเข้ามาโดยที่เธอก็ไม่ทันระวังว่าคนร้ายมันแอบเข้ามาจากด้านหลังคนร้ายกำลังจะจ้วงแทงแต่เมดดี้ก็สัมผัสได้ทีงลง่ลมหายใจจากด้านหลังเธอเลยกลับมีดเวียงแขนไปด้านหลังในขณะเดียวกันก็หลบหลีกการโจมตีของคนร้ายในช่วงเวลาส้ยวินาทีพอดีทำให คนร้ายโดนแทงอย่างจังมันกรีดร้องอย่างอดโอยเมดดี้ก็รีบลุกขึ้นเพื่อวิ่งหนีแต่เธอก็วิ่งได้ไม่ไกลด้วยร่างกายที่บอกช้ำพร้อมบาดแผลมากมายทําได้แค่นอนหมดแรงอยู่ที่ห้องครัวคนร้ายคลืบคลานเข้ามาใกล้เธอซึ่งเธอก็รออยู่แล้วเธอใช้สเปรย์ฉีดใส่ตามันเพื่อทําลายทัศนวิสัยก่อนจะใช้เครื่องแจ้งเตือนสัญ,ญญาณไฟไหม้จี้ไปที่หูของมันเสียงนี้ดังสน,นั่นจนทําให้แก้วหูแทบจะแตกแต่เมดดี้ไม่ได้ยินเสียงใดๆคนร้าย โดนทำลายเสริปราสาททั้งดวงตาและแก้วหูแต่กำลังมันก็ยังมากอยู่ดีมันเข้ามาบีบคอเธอแมดดี้กำลังจะหมดลมหายใจแต่ด้วยความอืดในช่วงเฮือกสุดท้ายของชีวิตเธอได้คว้าที่เปิดวายที่ตกอยู่บนพื้นทิมแทงไปที่คอของมันจนทําให้เธอเป็นผู้ได้ชัยในศึกครั้งนี้ด้วยความอดทนอดกลั้นและความฉลาดในการวางแผนท้ายที่สุดแมดดี้ก็ได้รับความช่วยเหลือจากตำรวจและแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเช่นเคยหากทุกคน ชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ไปกลางใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย